ดูท่านคุณนายมาเมื่อกี้นี่ทำเป็นตัวแล้วนะคะท่านมาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วยังไม่ได้เลย หัวหน้าบีก็ยังไม่ได้เลยคุณนายมาปั๊บเดี๋ยวก็จะได้เป็นตัวแล้วเนี่ย เออเห็นไหมคะ
เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลก็จะมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง นะ ผีเสื้อจะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ในการนี้จะนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าภักดี ร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า
เดี๋ยวนะคะขอโทษค่ะ
แค่ได้ ร้อยดวงใจนะครับมาประดิษฐ์ผีเสื้อนะครับเพื่อเทิดไท้พระพันปีหลวงนะครับในโอกาส เก้าสิบ พรรษานะครับ รัฐบาลได้จัดงานนะครับมอบหมายกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยก็มอบหมายจังหวัดแต่ละจังหวัดไปประดิษฐ์ผีเสื้อครับโดย รวมดวงใจผู้คนในแต่ละจังหวัดนะครับโดยใช้ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นอย่างของเราก็เป็นผ้ามะฮ่อมนะครับผ้ามะฮ่อมและผ้าลายที่เป็นผ้าของจังหวัดแพร่ได้ร่วมกันทั้ง ข้าราชการทั้งประชาชนทั้งภาคเอกชนกลุ่มพลังสตรีต่างๆกลุ่มพลังมวลชนต่างๆกลุ่มโอท็อปนะครับได้นัดกันมาทำนะครับวันที่สี่พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคลวันสำคัญของประเทศเช่นกันนะครับมารวมพลังกันทำผีเสื้อจำนวนเก้าสิบตัวนะครับเพื่อส่งไปร่วมจัดนิทรรศการที่ ถนนราชดำเนินกลางนะครับช่วงการจัดนิทรรศการของรัฐบาลนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าปลื้มปิติยินดีที่ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยรวมถึงจังหวัดแพร่ด้วยได้ร้อยดวงใจกันประดิษฐ์สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นของดีของแต่ละท้องถิ่นอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นอย่างของจังหวัดแพร่เราก็นี่นะครับ เสื้อพื้นฐานของเราผ้าหม้อห้อมนะครับที่ผู้คนนิยมใช้กันก็ผ้าหม้อห้อมของเราก็จะไป ประดิษฐ์ที่ถนนราชดำเนินกลางในรูปแบบผีเสื้อแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนที่มีต่อพระพันปีหลวงครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
เอาประมาณนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวท่านมือสั่น
อ๋อนี่ก็เหลือเยอะเนี่ยไม่ใช่เหลือน้อยนะเนี่ย
ถ้าไข่เนี่ยพอแล้ว สักตัวใจหนาวก็ได้กินข้าวต้มนะเจ้า ต้องต้องเอาผีเสื้อมาแลกก๋วยเตี๋ยว จ้า ไข่แล้วก่อนจะเอามาแลกอ่านะเจ้า พอปีเก็บออนที่มาเลยเจ็ดโมงยังไม่ได้เสียครับไม่ได้ก็เสีย อยากได้แล้วคะ